ฝนตกจ้า เราจะออกไปสวนยังไงเนี่ย เฮ้ผู้ชมห้องส่งค่ะสวัสดีค่ะ โอเคก็กันดู is come back แล้วนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็มาเปิด EP แรกด้วยการที่เราจะพาไปสวนจตุจักรกันดูว่าตอนนี้สวนหลังจากที่มันมีช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฝนตกหาใหญ่ตั้งแต่เช้า คือเปิด EP แรกด้วยความอาเพศเลยนะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปสวนกันแล้วเราก็จะไปถ่ายรูปด้วยกล้องตัวนี้ด้วย มาดูรูปสวยๆกันเนาะนะฮะอยู่ในเจแล้วจตุจักรนะเราก็ไม่ได้มีแผนว่าจะมาทำอะไรเป็นพิเศษนอกจากถ่ายรูปด้วยกล้องตัวนี้เนาะเราก็จะอยากได้ของแต่งบ้านแล้วก็อยากได้พวกแบบอโรมาน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวเดินเล่นๆก่อนละกันแต่ก่อนเราจะมากินเหล้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ที่สวน แต่ว่าไม่ได้มานานแล้วทีนี้ก็เลยจะมาดูว่าหลังจากโควิดมันเป็นยังไงบ้าง
อืม
ไปดู อันนี้ก็เป็นร้านจากการร้านแบบพวกเขาเรียกนะพวกถ้วยพวกชาคือข้างในสวยมากแต่ไม่กล้าเข้าไปถ่าย <laughs> เราเลยขอเขาถ่ายข้างหน้า ถ่ายให้หน่อย ตอนนี้ก็คือตากล้องของเรามาหาดอกไม้นะฮะเราก็เลยขออนุญาตเซลฟี่ตัวเองสวยมากเอ้ยสวยจังเลย คนสวยๆก็ต้องอยู่กับของสวยๆงามๆอะเนาะดูสดชื่นเนาะพูดถึงอะ แล้วก็เป็น feeling เหมือนแบบว่าเป็นชมพู่อารยาในขุนนกกระดอกไม้นะเป็นชมพู่อารยา <laughs> สวย ขอบคุณครับ อวดสิ <laughs> ตากล้องชัน กับการที่ก็ดูกลับมานะคะก็เกิดอาเพศไปแล้วเมื่อเช้าด้วยการฝนตกหาใหญ่ แล้วทำให้ตลาดค่อนข้างเงียบกริบมาก เราไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ตลาดเงียบแบบนี้หรือเปล่า แต่จริงๆเราต้องไปดูพวกโซนเสื้อผ้าโซนอะไรแถวๆนู้นเนาะ บ้านไหนสิเนาะ <laughs> เสียงเข้ากล้องฉัน กลับมาที่เดิมที่เราคุ้นเคย
ที่ตรงนี้ตัวเรามีทุกอย่าง
ข้างถังขยะเนี่ยนะ
ไม่ใช่ตรงนู้นดิ ตรงนู้นเป็นซุ้มโค้ก ทำไมเขายังไม่เปิดแต่ก่อนอะชอบมานั่งกินตรงเนี้ยมานั่งแบบว่าดื่มตรงนี้ก็จะบอกว่ามีเก้าอี้อยู่ใต้ร้านเขาอะก็ดึงเขาออกมาก็มานั่ง ล้อมวงกินกัน
ก็ถ้าร้านฟังอยู่แล้วก็อยากรู้ว่าเก้าอี้ที่เคยเก็บไว้นั้นหายไปไหนก็เนี่ยแหละครับ
อย่ามาฉันซื้อมาเติมให้ด้วยเถอะ
โอเคไปเดี๋ยวไปดูเขาเดินตลาดกันดีกว่า อ่ะตามไปแหล่งเขา
ไม่ได้หรอก ไม่มีคนเลย ยังไม่มีคนมาเพราะว่าตอนนี้เวลา5:30คนน่าจะมาสักประมาณทุ่มหนึ่งมั้ง
ที่จริง mission ของวันนี้คือ ตอนถ่ายเปิดไปบอกว่ามาหาของแต่งบ้าน
คุณ ตอนแรกว่าจะมาเดินหาของแต่งบ้านใช่ไหมไปไปมามาอ้าวเดินลากเข้าร้านเหล้าเซอะ ขี้เหล้าเมายา ตัวนี้สวยอยากได้ในกล้องฟิล์ม ถ่ายให้หน่อย อยากได้อโรมาแบบใส่เครื่องพ่นไอน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาเจอร้านนี้ น่ารักมาก มีแนะนำไหมครับแบบว่าอยากแบบได้แบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย
ผ่อนคลายจะเป็นกลิ่นเย็นๆนะคะพี่
ครับผม
ยูคาลิปตัสแล้วก็จะมี โรสแมรี่ลาเวนเดอร์
ฝากร้านหน่อยค่ะ
มีเฟซบุ๊กแล้วก็ใน Shopee ด้วยค่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้นะ ถ้าใครที่บอกว่าเป็นเพื่อนกับเราอะนะจะรู้ว่าเราเป็นคนที่ชอบถุงเท้ามาก คือถุงเท้ายาวมากล่าสุดจะใส่ถึงหน้าแข้งแล้วฮะไม่ใช่หน้าแข้งใส่ถึงเขาเรียกว่าหน้าขาไม่ใช่หน้าขานั่นแหละช่างมันเถอะ ก็ได้มาทั้งหมด3คู่เอามานี่กระแดม น่ารักไหมคนสวยๆมันก็ต้องเหมาะกับของสวยๆงามๆอยู่แล้วถูกไหมอ่ะเก็บ แล้วคือเมื่อกี้เรื่องของเรื่องคือดูเสื้อกล้ามตัวนี้สีอะไรคุณผู้ชมสีม่วง แต่ใส่แว่นมองเป็นสีน้ำตาลเฉยเด้อ งงไปอีกอ่ะ
แต่กล้องได้เสื้อก่อน
<laughs>
แต่กล้องได้ของก่อนตั้งแต่ร้านแรกแล้ว
ไหนโชว์สิ ซื้อเก่ง
เหมาะกับเขาแหละ เขาบอกตัวเล็ก
คุณ
ตัวเล็กเนาะ
มา
ต้องใส่เสื้อครอปเนาะ
โอ้ ก็หลังจากที่เดินวันนี้ก็รู้สึกว่าสวนจตุจักรก็ยังคึกคักเหมือนเดิมอาจจะไม่ได้แน่น เหมือนเท่าตอนสมัยที่แบบเราเด็กๆหรือว่าสมัยก่อนที่ก่อนโควิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ถือว่าก็ยังโอเคแล้วก็ สินค้าพวกร้านต่างๆเงี้ยแม่ค้าก็น่ารักใจดีแล้วก็ ราคาก็แบบจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ย ก็อีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นสังเกตนะก็คือ ทุกคนที่มาเดินนะก็คือใส่แมสกันทุกคนแม้กระทั่งพ่อค้าแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็ยังการ์ดไม่ตก เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากกันดูเทปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยบ๊ายบาย